ปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือว่าในสภาพพื้นที่ซึ่ง น้ำท่วมบ่อยๆนะคะ ต้นทุเรียนเนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำท่วมเพราะว่าการที่น้ำท่วมน่ะระบบรากเขาจะถูกทำลายและโรคก็จะเข้าง่ายทำให้ต้นเขาอ่อนแอคุณมีปัญหารากเสีย อันดับสอง เปลือกก็ไปเรื่อยๆมันจะเป็นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน อันนี้ไม่ใช่ปัญหาข้างบนลงมาข้างล่างถูกปะ แล้วก็คุณจะสังเกตเปลือกของคุณอ่ะ อันนี้เปลือกที่ ส่วนนี้นะรากตายเห็นไหม รากตายเปลือกคุณจะตายแบบนี้ ขออนุญาตนะนิดนึง เปิดรากดีให้ดู เนื้อมันคนละอย่างเห็นไหมแล้วก็คุณก็โดนไอ้เนี่ยเห็นไหมไอ้นี่รอยนะคนเหยียบมั่งอะไรมั่ง มันก็เกิดเชื้อราเข้าแผลแล้วก็รากก็แตกนะปัญหาที่เธอถ่ายคือรากแดง รากลอย ลำต้นฮะลำต้นจะมีแผลแบบนี้ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าท่อน้ำแตกชาวบ้านเรียกว่าท่อน้ำแตกแต่จริงๆมันคือฟูซาเรียม นะคะแล้วพอมันเป็นมากๆเข้าฮะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเป็นรูๆแบบเนี้ย และ จุดสังเกตก็คือจะมีแผลแบบนั้นก่อน มันทำให้พืชเกิดการอ่อนแอนะพอเป็นแผลมากๆมันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นน่ะในการจัดการก็คือว่าหนึ่งเราต้องป้องกันไม่ให้เชื้อราที่เข้าทำลายจากระบบรากขึ้นไปในลำต้นเนี่ย เราต้องมีการป้องกันสองก็คือเชื้อราจากภายนอกเข้ามาทำลายเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สารที่มีคุณสมบัติเด่นนะหลายประการคือทั้งป้องกันและก็ดูดซึมภายใน ตอนนี้เราขอแนะนำไดเมโทมอร์ฟบวกแมนโคเซบ ไดเมโทมอร์ฟจะเคลื่อนที่จากระบบรากนะคะหรือว่าพ่นจากใบเข้าไปส่วนต่างๆของลำต้นส่วนแมนโคเซบจะเคลือบผิวไว้ไม่ให้เชื้อราจากอากาศจากความชื้นจากน้ำเข้ามาทำลาย วิธีเจาะ เราต้องเจาะให้น้ำมันไหลออกมาเลยนะคะเนี่ยให้ดู เนี่ยเห็นไหมน้ำมันจะไหลออกมาเนี่ยเห็นปะ ต้องเจาะให้น้ำไหลออกมา เพื่อว่าไอ้เชื้อราเนี่ยซึ่งมันอยู่ใน เป็นไว้อะเป็นสปอร์อยู่ในน้ำเนี่ย มันจะได้ตายนะคะอันนี้ แล้วก็เราก็ฉีดยาเข้าไปเก็บรักษา ทำแบบนี้ไว้นะคะพอน้ำไหลหมดปุ๊บเราก็มาพ่นยาปิดปากแผลแผลก็จะแห้ง เพราะว่าใบอื่นไม่เป็นแต่ใบที่ติดกับแผลเนี่ยเป็น ใบอื่นไม่เป็นนะ เนี่ยใบที่มันติดกับไอ้เนี่ยใบที่มันติดกับแผลเนี่ยมันเกิดปัญหานี้แสดงว่า เชื้อที่มันกระเด็นลงมาเนี่ย มันมาโดนใบติดโดนส่วนไหนเชื้อโรคก็จะเกิดที่ส่วนนั้น จากที่มันเป็นแผลใช่ไหม พอมันโดนยาเข้าไปน่ะแผลมันจะหยุดมันจะแห้ง อันนี้คือเราเจาะ น้ำออกแล้วก็ทายาเมื่อลำต้นขยายมันก็จะสร้างเปลือกเข้ามาคุมมาเรื่อยๆอันนี้แผลที่หนึ่งอันนี้แผลที่สองเห็นไหมคะ จะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าเราต้องเจาะ แล้วก็เอาเชื้อออกมาให้ได้ ไม่งั้นไม่หาย ก็ลามอยู่แบบนั้น ต้นเขามีการขยายตัวสูง เปลือกมันขยับ มันจริงๆมันทาด้วยระยะเวลาเท่าๆกันแหละแต่เปลือกมันขยับออกมาเห็นไหม นะอันนี้คือการทายาของเรา เปลือกมันขยับดีต้นพัฒนาดีขึ้น ดูที่ลูกมันมีลูกอยู่เห็นไหม ลูกมันก็โอเคเลยนะทรงมันได้อยู่ นี่ขนาดป่วยนะ นี่ลูกรุ่นแรกของเขานะคะแล้วก็ที่เหลือทั้งต้นเนี่ยมันออกมาขนาดนี้คือลูกรุ่นที่สอง กับสภาพต้นซึ่ง โดนปัญหาหลากหลาย ในเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความปลอดภัยสูงก็คือมีความปลอดภัยต่อผึ้งและนกนะคะที่สำคัญมีความปลอดภัยต่อผลผลิตไม่ว่าจะเป็นดอกอ่อนนะคะ เหยียดตีนหนู หรือว่าหางแย้ไหมหรือว่าผล ซึ่ง ปกติธรรมชาติของชาวสวนทุเรียนน่ะมันจะมีหลายรุ่นอยู่ในต้นเดียวกันเพราะฉะนั้นเกษตรกรมั่นใจได้เลยค่ะว่าสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ ปลอดภัยแน่นอนเหมือนอย่างในต้นนี้ค่ะ วันนี้นะคะผลงานจากการใช้ผลิตภัณฑ์เราและการใช้ทักษะในการพูนโคนกบรากนะคะ เขาก็เลยทำให้ทุเรียนซึ่งโอ้โหจะเห็นไหมคะว่าต้นเนี่ยพุนเลยนะคะ ป่วยมากเลยนะคะกลับมามีสภาพดีขึ้น ป่วยอยู่หลายเดือนนะคะเกือบ3 เดือน วันนี้ผ่านละพอพืชเนี่ยมันเจริญเติบโตดีขึ้นเห็นไหมคะ ใบมันจะมี การแตกแขนงอ้อยออกมาแล้วก็ใบใหญ่นะใบเขียวเข้มนะคะนี่ซึ่งจากการโดนโจมตีมาระดับนี้นะคะแล้วได้ใบขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะถือว่าผ่านเลยนะคะ นี่ดูใบแขนงที่ออกมาใหม่ เนี่ย เมื่อก่อนนี้โดนทำลายพุนเลยนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นมาก ก็สบายใจแล้ว ตอนนี้ต่อยอดได้เลย ลูกก็มีนะคะ ดอกก็มี ดอกไหลตามมาด้วยนะคะ